สวัสดีครับนะทุกท่านนะ คนบ้าเห็ดก็บรรทุกอะไรมาเต็มไปหมดเลยนะฮะ โอ้ อะไรแล้วนะ โอ้ บรรทุกอะไรเต็มไปหมดเลยนี่ อะไรนี่ โอ้ มีกีดขวางจราจร โอ้ อะไรแล้วนะ เต็มไปหมดเลยท่านผู้ชม โอ้ โอ้ บรรทุกมาอย่างหนักเลย รอบนี้ โอ้ เต็มคันรถเลย
ช่วยเราขนบ้างนะ
โอ้โห อัดมาเต็มคันรถเลยท่านผู้ชม
ตาขนขึ้นแล้วก็เก็บ แล้วก็ขนขึ้นแล้วก็ขนลงนะ
พอแล้วมั้งนี่ เอาอีกเหรอ พรุ่งนี้จะเอาอีกเหรอ
เอาทุกวัน
โอ้ มันพอแล้ว ตอนนี้ก็ใช้เกินแล้วนี่
ตอนที่มันมีโอกาสก็ต้องรีบเอาดิตา เธอมานานแล้วเหรอ
มาได้สักพักแล้ว ก็ว่าจะไปอยู่
ไปหาเราเหรอ
เออ ว่าจะไปอยู่ เจ้ามาซะก่อน
นี่เธอลองมายกดูดิ
นี่นะท่านผู้ชม ก็เอาฟืนลงจากรถนะฮะ อันนี้เป็นฟืนที่ ก็คือไม่ได้ตัดนะ มันจะไม่เหมือนที่แม่เก็บมา ของแม่เก็บมาเนี่ยต้องมาตัดอีกทีนึง อันนี้ก็คือเอาไปใช้งานได้เลย เพราะว่าไปเก็บเศษมันมา มันตัดเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่จ่อดากใส่นี่ มันจะได้ขนลงง่ายนะ เอาดากใส่นี่
เอาดาก
ดากรถ
โอ้ย แบบนี้ก็ได้ เราทำยังไม่เห็นยุ่งยากเลย เราก็ทำของเรา
เอาดากรถใส่นี่นะ อ่ะ
นี่เธอต้องเอาทีละขั้นตอน เอาฟืนออก ไม่ต้องกลัวมัน
กี่เที่ยวแล้ววันนี้เนี่ย
สาม
สามเที่ยวนะท่านผู้ชม สามแค่นี้บอก
สามเที่ยวแล้วก็บรรทุกกระสอบปุ๋ยนะ เที่ยวสอง กว่าจะหากว่าจะเก็บนะตา ไม่ได้ว่าไปถึงก็เอาเลยเด้ มีเขาก็ใช้แป๊บเดียวหมดนะ 300 น่ะ
มีบางตัวมันก็ยังเป็นสดอยู่นะท่านผู้ชม มันยังเป็นไม้สดอยู่ ก็ต้องทิ้งไว้
ตากไว้นี่
เดี๋ยวมันก็แห้ง ไม่เกินเดือน
เธอก็ทำที่มุงให้เราดิ
มุงอะไรไม่มีฝนแล้วช่วงนี้ หาผ้าใบมาคลุมเอา เรียบร้อยท่านผู้ชม เรียบร้อย นี่กองฟืนฮะ กองเบ้อเร่อเลยทีนี้นะท่านผู้ชมใช้เป็นปีนะ ใช้ได้ยาวเป็นปี เพราะว่ากระสอบสองกระสอบที่เราซื้อมากี่เดือนแล้ว
2 เดือนนะ
2 เดือน นี่ FC ทุกท่าน
สามกระสอบ สาม
สามกระสอบใช่ไหม
หมดแล้วเหลือแค่นั้นแหละ
นี่ ให้ดูนะฮะท่านผู้ชมซื้อฟืน นี่ฟืนที่เขาผ่ามาเนี่ย นี่นะครับ เราซื้อมาสามกระสอบใช้ได้ประมาณ 2 เดือนกว่าแล้วเนาะ ใช้ได้ประมาณ 2 เดือนกว่าแล้วนะท่านผู้ชม แล้วอันนี้คิดดูว่ากองเบ้อเร่อขนาดนี้จะใช้ได้นานแค่ไหนนะครับ ประมาณเที่ยวละ 2 เดือนอะ ตีไปเที่ยวละ 2 เดือนใช้นะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้นึ่งข้าวนะฮะ ใช้นึ่งข้าวแล้วก็ใช้เป็นแบบปิ้งปงปิ้งปลานะ พอแล้วนี่ผมกดกว่าตรงนี้หน่อยนึงนี่ ไป เดี๋ยวผมจะเอารถไปเทียบท่าไว้ ขึ้นรถเร็วๆ ลงมา เร็ว ขึ้นรถ อ่ะ ทุกท่านนะ ก็มาถึงแล้วนะ นะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวไปทำธุรงธุระกันต่อ ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ